สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ทีนี้เราดูเรื่องของพระอาจารย์ในหัวข้อ สู้ๆพระอาจารย์ เราดูแล้ววันนี้น่ะ เห็นมีเม้นต์มากันเยอะ กลัวลุงป้าจะบาปให้ปิดวาจา อย่าไปพูดถึงท่านเลย ทำไมถึงสู้ๆพระอาจารย์ วันนี้ไปฟังมาหน้าขาวมา คือพูดให้พระอาจารย์ถูกต้อง ผมว่าหน้าขาวเรื่องสอนชัยพลอย่ามาสอนพระ ชัยพลก็ไม่เชิงสอนนะ จะบอกว่าเตือนด้วยความหวังดี อย่ามาเล่นโซเชียลเลย เดี๋ยวจะมีปัญหา ความเป็นพระจะเสื่อมลง เล่นกับหมา หมาเลียปาก ประมาณนั้น มาด่าโยม มาด่าคนอื่น มาด่าเจ้าปู่ เขาก็สวนคืนสิครับ กูมาก็กูสิครับ เสียไหมทีนี้น่ะ ชัยพลก็เตือนว่าอย่าเล่นโซเชียลเลย เข้าไปมุดในถ้ำ ฟังนะจะทำก็ได้ เล่นโซเชียลอาจจะมีปัญหาก็ได้ ถ้าเล่นมาตอบโต้ญาติโยมหรือคนทั่วไป แต่ถ้าเปิดโซเชียลมาสอนแต่พระธรรม ธรรมวินัยต่างๆ ก็ดีเป็นสื่อรุ่นใหม่ ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดอย่างนั้นเป็นประโยชน์ แต่ที่เขาเตือนคือ อย่ามาถกเถียงด่าทอกับโยมเลย เราน่ะใส่ไปคำหนึ่ง เช่นกู พระเรียกกู เขาน่ะใส่มาคือกู อย่างนั้นอย่างนี้ เราก็เสียเยอะกว่าเขา เราเป็นที่เคารพกราบไหว้ ส่วนเขาน่ะเป็นคนธรรมดา มันก็เลยเสีย แต่วันนี้แป้งออกมาว่าผมอยู่ด้านหลังพระอาจารย์ พระอาจารย์เซมา ผมเอามือมายันไว้ ใครว่าพระอาจารย์ต้องข้ามศพกูไปก่อน เป็นการยุให้พระสู้กับโยม มันไม่ได้หวังดีหรอก มันประสงค์ร้าย จะให้พระละลายไปกับมือมัน อย่างน้อยผมหนีแล้วนะคนหนึ่ง ไม่ดูช่องท่าน ผมดูแล้วท่านโดนหนัก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ช่วงนี้ดูมาหน้าขาวแปลกดี แล้วก็ได้ดูหลายช่องได้พูดถึงพระกัน แต่ก็พอได้รู้เรื่องอยู่ แต่ก่อนน่ะเคยได้ยินมาหน้าขาว ชอบว่าประมาณว่าจะนิมนต์พระมาฉันเพล อยากได้พรรคพวกคือพระมาในช่วงนั้น ปรากฏว่าไม่ได้จูนกัน หายไปเฉย ช่วงนี้พระออกมาเลยได้ทีเลยนะ มาหน้าขาวออกมาพูด ว่าดีมากเลยที่พระทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าพระไม่ทำแบบนี้น่ะ เหมือนกับพระไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อรู้แล้วว่าใครเป็นคนเลว ก็ต้องพูดถึงคนเลว เพื่อกระชากหน้ากาก เพื่อให้คนทั่วไปไม่ได้หลง ไม่ได้รักคนเลวคนนี้ มาเปรียบมาดูแล้ว ไปดู อีกช่องหนึ่ง ของยายก็ประมาณว่าพระมาพูดแบบยอตัวเองว่ามาช่วยชัยพลอย่างนั้นอย่างนี้คลิปที่มีปัญหาไปถึงว่าคนทำผิดคือลุง เขาน่ะบอกว่าแค่พ่นน้ำลายดิ้นกันใหญ่เลย จะไม่ดิ้นได้ไงคุณพูดในสิ่งที่เขาไม่เชื่อ เขาน่ะเชื่อว่าไม่ได้ทำผิด พอคุณพูดว่าเขาทำผิดคุณก็ต้องมีหลักฐานสิ คุณก็ไปฟังเขามาเหมือนกัน คุณมาพูดว่าเขาเป็นคนกระทำความผิด มันถึงเดือดร้อนกันขึ้นมาไง พอช่องต่างๆเดือดกันขึ้นมามาหน้าขาวก็ออกมาเข้าข้างเลยว่าพระน่ะพูดแบบนั้นถูกแล้ว เห็นความไม่ถูกต้องพระไม่พูดถือว่าไม่ถูก สรุปแล้วคือเหมือนเรื่องว่าชัยพลเป็นมาร มาดูแบบนี้น่ะมาหน้าขาวยุยงให้พระมาลุยแหลก ผมไม่ติพระนะ พระน่ะเคยบอกว่า พระหิวแสงท่านบอกเอง ได้ทีมากที่มาหน้าขาวพยายามที่จะยุ มันไส้เรื่องเหมือนกับว่าตัวเองน่ะดีนักหนา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะออกมาตอกกลับแป้ง ที่ชั่วออกมาว่าป้าน่ะทำแท้ง ได้ข้อมูลมาดูความชั่วความเลวของมัน สวมเขาให้ลุงที่ออกมาพูดว่าป้าทำแท้งมึงจำคนผิดหรือเปล่า น้าคนไหนหรือเปล่า ไปคิดดีๆก่อนที่คุณน่ะจะออกมาใส่ร้าย อยู่ดีๆออกมานั่งพูดในไลฟ์สด จำคนผิดแล้ว แค่นั้นน่ะทำให้รู้ว่าบุคคลคนนี้ชั่ว ได้ข่าวมาว่าไม่ใช่ป้านี่มึงกำลังนำให้น้าน้าคนไหนน่ะเดือดร้อนหรือเปล่า ข้อมูลที่ได้มาน่ะไม่ใช่นะสิ่งที่พูด กำลัง ให้คนคนนั้นน่ะเดือดร้อน มึงน่ะเอาเรื่องคนนั้นมาใส่ร้ายป้า กำลังทำให้พี่น้องดาวอังคารเดือดร้อนออกมาพูดหน่อยสิ จำคนผิดหรือเปล่าเป็นไงเจอตอกกลับน่ะมึงน่ะไปเอาเรื่องคนนั้นมาใส่ร้ายป้ากำลังทำให้น้าดาวอังคารเดือดร้อน มึงไปทำแท้งกับเมียกี่คนออกมาตอบสิ ยิ่งพูดยิ่งเข้าตัวเอง เดี๋ยวเจอป้า พูดของแท้ มึงน่ะไปทำแท้งกับผู้หญิงคนไหน แล้วไปขอความช่วยเหลือจากป้าหรือเปล่า ความลับแตกแล้ว ผิดคนมึงเอาเรื่องตัวเองมาพูด เอาเรื่องน้าน้าดาวอังคารมาพูด ผิดคนไม่ใช่ป้าสิ่งที่มันออกมาพูดน่ะ เป็นของน้าอีกคนหรือเปล่า ฝากให้คิด ป้าไม่เคยทำแท้ง ป้าเจอลุงอยู่กินกับลุงมาตลอดและมีหลานสองคนมา บวชมาน่ะมึงสอนตัวมึงเองก่อนนะ มึงน่ะสึกใต้ต้นโพชีวิตเลยเป็นแบบนี้ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงกรณีท่านพระอาจารย์ มีคอมเมนต์มาเยอะจากที่เมื่อเช้าลุงพลไลฟ์สดเกี่ยวกับพระอาจารย์วันนี้ผมจะออกมาพูดให้ทุกคนเข้าใจว่าต้องแยกแยะ ผม กับลุงน่ะเคยเตือนพระอาจารย์บ่อยๆเรื่องของโซเชียลเคยบอกเคยห้ามท่านตลอด ช่วงนั้นน่ะลุงแกก็ห่วงฝากให้ผมคุยกับพระอาจารย์ว่าไม่อยากให้พระอาจารย์ออกมาเล่นโซเชียลเลยเพราะโซเชียลน่ะค่อนข้างจะแรงท่านก็ไม่ฟังก็อาจจะมีฟังบ้าง หายไปเดือนผมอยากจะบอกพระอาจารย์ว่าผมเป็นห่วง ช่วงนั้นน่ะที่พระอาจารย์ออกมาไลฟ์สดตอบโต้กับเจ้าปู่ ลุงแกก็เป็นห่วงในช่วงนั้นไม่อยากให้พระอาจารย์ออกมา ลุงก็กำชับผมให้โทรหาพระอาจารย์หน่อยอย่าออกมาโซเชียลมันแรง เราน่ะเป็นพระถ้าเราออกมาโต้ตอบโซเชียลอย่างนี้ มันไม่เป็นผลดีเราไม่ได้เป็นฆราวาส ลุงและป้าก็เป็นห่วง ผมเข้าใจที่ลุงพูดนะครับ ที่ผมออกมาพูดวันนี้คืออยากให้ทุกคนเข้าใจ กรรมใครกรรมมัน ในเมื่อผมเตือนแล้วไม่ฟังก็ต้องปล่อย ลุงป้าเตือนแล้วพระอาจารย์ไม่ฟังก็ต้องปล่อย ปล่อยให้ท่านได้เจอโลกโซเชียลของท่านเองผมมีหน้าที่ดูแลธุรกิจให้กับลุงป้าส่วนใครจะว่ากันเราก็ต้องปล่อยไปตามกรรม ลุงพลไม่สามารถไปห้ามใครได้เช่นกัน ลุงน่ะเคยห้ามผมเรื่อง ไปให้แสงแป้งดาวอังคารผมก็ยังดื้อยังดันออกมาฟาดมัน จะไปบังคับลุงให้ห้ามใครไม่ได้เพราะแต่ละคนน่ะมีช่องของตัวเองลุงไม่ได้มีสิทธิ มาบงการให้ใครด่ากันได้เราอย่าไปคิดแทนกันว่าลุงน่ะทำไมไม่ห้าม อย่าไปคิดแทนว่าลุงสั่งให้ด่า ลุงแกถ้าไม่สุดๆน่ะแก คงไม่พูด เรื่องพระอาจารย์ออกมาโซเชียลอีกนะการที่ท่านน่ะออกมาไม่ได้เป็นผลดีกับท่านเลย ตอนนี้น่ะต้องปล่อยไปตามกรรมผมจะไม่เข้าไปยุ่ง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาฟาดแป้งสักหน่อยแป้งออกมานั่ง ทำคลิปว่าลุงโลภเงินสิบล้านบาท ไปเชื่อเขาสุดท้ายโดนหลอก จะฝากถึงแป้งฟังดีๆมีหลายคน เคยที่จะซื้อรถให้ลุง ลุงเขายังปฏิเสธเลย ไอ้แป้ง นับประสาอะไรกับเงินสิบล้าน มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ ลุงเขาน่ะก็รู้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ อย่าคิดว่าลุงเขาจะเชื่อ นิสัยของลุงมี เอฟ ซี คนหนึ่งโทรมาเหมือนลองใจ ลุงน่ะ ว่าจะซื้อรถให้ลุง ลุงแกก็ไม่เอา แกปฏิเสธ นิสัยของลุงน่ะ ไม่เคยเอาของใคร ไม่เคยอยากได้ของใครฟรีๆ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนที่จะโอนเงินให้แก ลุงบอกไม่เป็นไร แค่ช่วยสนับสนุนสินค้า แกก็พอ นี่ครับ นิสัยของลุง ลุงไม่อยากได้ของใครฟรีๆ ผมจะบอกไว้ ให้ไอ้ที่แป้งน่ะออกมานั่งพูด นิสัยของลุงแกกับป้าน่ะไม่ใช่อย่างนั้น ไม่เคยคิดจะเอาของใคร แล้วเรื่องเงินสิบล้านที่นั่งมโนออกมา ถ้าเป็นมึงน่ะกูเชื่อ ตั้งแต่ซองขาว ห้าพัน บาท ดาวอังคารมึงเนี่ย ไปเลย จนลืมว่านี่คือพี่เขยมึง แป้งดาวอังคารมึงนั่นแหละที่ออกมาพูด คือตัวมัน ออกมาว่าลุงไปหลงเชื่อเรื่องเงินสิบล้าน ไม่มีหรอก นิสัยลุงน่ะไม่มี ถ้าเป็นแป้งอ่ะเชื่อ นิสัยสันดานแบบนี้น่ะ หยุดเถอะ ตั้งแต่ออกมาบูลลี่เด็กแล้ว เอฟ ซี มันหายไปเยอะเลย ตอนนี้น่ะแป้งพูดอะไร ก็ไม่มีใครเชื่อแล้ว เพราะคำพูดน่ะไม่มีน้ำหนัก พูดไปใครจะเชื่อ ฟังให้ดีๆ เขาไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้น ช่วยซื้อสินค้า ผมก็ดีใจแล้วครับ เป็นไงล่ะ เห็นไหมครับ เราอยู่กับลุงป้ามานานอ่ะ เรารู้ มันพูดออกมาแบบนี้ ทำให้สังคมรู้ว่ามันทำคอนเทนต์สร้างเรื่อง